ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อมีจักรยานมาให้นั่งนะคะ วันนี้
จักรยานคู่ใจ
นั่งน้ำแน่ไปค่ะ
โอ้ยหนอ
ตึงจ๋าดื้อดึง
หลอดบ่นอ
ตึงตึง รอดไหมเนี่ย โอ้บ่คือ
เธอออกวันที่ไหน
ไปก่อน เอา
ไปได้เยอะ
จักรยานไฟฟ้าคุณแม่ต้อยนะคะ โคกหนองนาโมเดลไอ้อย่างนี้เดี๋ยวจะไปสัมผัสคุณพ่อเฮียการนะคะ ว่าคือทำอะไร อันนี้ก็สิเป็น ตามตามแบบนะคะ อันนี้คืออหย่างอ๋อเขาเจ้าคูลงไปแบบจังสีมันบ่พ่อพ่อพ่อเฮ็ดอหย่างนั่นน่ะ
มันคือเป็น
เฮ็ดเป็นตัวทีพอเดี๋ยวนะ
รถพลังข้างมาสู่
เอาก็เลิศแท้เออ อันนี้ก็เป็นโคกหนองนาโมเดล เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เห็นว่า เดี๋ยวสิพาไป สัมผัสพยาการก่อการช่างนะคะ อุ้ยเลิกอยู่เด้อนี่เด้อ
เอาเธอไม่เคยลงมาสิ
บ่เคยลงมาเธอแรกเลยนี่ มันแดดเนาะ
เอาเหรียญพาจนวิ่นแล้ว
ปาดเลิกอยู่เด้อนี่
เธอก็เราลงไปสิล่ะ
เป็นบ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่ทำไมต้องเอามาปลูก อ๋อ ปลูกไว้เหรอ เขามาทรายออกไม่ใช่มาห้าง
นะจะไปสัมภาษณ์เออมึงเนี่ยล่ะ
ก็จะกลับไปไหนรถเขาติดลมเลย
เอากระจอดไปหันซะก่อนตัวพอ จอดไปหันซะก่อนแต่ว่าที่อันหน้าคำแพ้วน่ะจะหอดต้นอันนั้นเด้อค่ะนั่นหอดต้นดอกลักต้นนั่นนี่ อีพ่อแดนเฮาหอดต้นดอกลักงั้นบ่นั่นแดนเฮาอันนี้คืออีหยังนี่
ต้องใส่ไก่
ฮะ
ต้องใส่ไก่
อันกองเฟี้ยงนี่แหม
ของเฟียงเฮ็ดให้บาปนาดินบ่ให้นาดินแห้ง
อ๋อเขาสิเอามาสะแล้วนี่บ่เขาต้องเฮ็ดคือเขาทุกอย่างแม่นบ่นี่ ตามแบบโอ้
อันนี้ว่าตามอันนี้ นี่เขาจกลงให้มีให้มีสร้างไว้มันซุ่มบกกับยังอยู่ในหันปลาขวัญอยู่ในหันบ้าน
ตอนนี้เข้ามา โอ้ เอามาสัมผัสผู้บ่าวใหญ่นะคะ ตอนนี้
มาสัมภาษณ์
ผู้บ่าวผู้บ่าวใหญ่ผู้บ่าวก่อ อันนี้อัน
มีทูบาวด้วยนี่สามบาวด้วยนี่สามบาวสามบาว
โอ้ สามบ่าว
สามบาว
บ่าวใดเนี่ย
บาวคำผานบาวนิคม
ไปละ
บาวก่อ
ใช่ละพ่อท่านหวัดดีพ่อหวัดดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
อ๋อสระไว้จั่งซี้
ครับอันนี้คุ้มหน้าดินคือเอาบางๆแต่ว่าอยู่ต้นไม้คันอยู่ต้นไม้คันอยู่โคนไม้เฮ็ดหนาๆแต่เฮ็ดเฮ็ดเป็น
นี่ล่ะเพิ่นไปอบรมโคกหนองนาโมเดลหาขึ้นบนนึงได้มาสวดมาเฮ็ดมา
เฮ็ดเป็นรูปโดนัทไว้
โอ
ปรับ้
ไปอบรมหาขึ้น
ไปปอน่ะ
โอ้อบรมดีตัวนี้ว่ามันตัว
อบรมอบรมจริงเลย
โอ้แล้วคนเขาเจ้าจ้างไว้พุ่นเด้อผู้บ่ไปผู้เลื่อนน่ะซุ่มบ่คุ้มบ่ใจเอา
อบรมมาแล้วเฮ็ดจริงบ่
อืม
นี่ได้อยู่ห่างจ้างผู้อื่นไป
เอาอันอันนี้เพิ่นมีงบมาให้เฮาบ่ค่ะเพียงนี้เรื่องเฮาไปซื้อเอง
โอ้ยเขาซื้อเองเพียง
แต่ว่าเขาก็มีอยู่แต่ว่ามันหนังล่าซ่าครับ
โอ้
งบแต่ว่าตอนนี้เฮาเอ่อมันเฮาก็เดินกวนไปนะครับ
โอ
แต่ว่า
้
ซุ่มงบมาเฮาก็สิได้ใช้ตลอดคือยัง
อือฮึ
งบมันงบต้นใหม่มันวางงบงบต้นใหม่ไปเถอะหมื่นหาแล้วแม่นบ่
งบต้นไม้มี20,000ครับแล้วเงินเหลือจากพุทธนี่ก็แต่ก็ซื้อมาให้คือเก่าสิใช้เป็นประโยชน์ของเฮาอยู่แล้ว
อืม อืม
ประโยชน์มันตกของเฮาอยู่แล้วเฮาซื้อมาใช้ก็ได้
อันนี้บัดอันนี้เขาเฮ็ดเลิกไว้โกโกหมู่นี่คือว่าเวลาน้ำบกให้มันเป็นอันปลาขอนอยู่หั่น
แม่นครับให้ให้น้ำอยู่ในนี่มันยัง
มันก็บ่บกแล้ว มันสิบกอยู่บ่
มันบ่บอกนี่คุณสิเงินก็บ่ปานนี่
บกบกบกคันแม่นซุว่าน้ำมันแล้งปุ๊บจังซี่นะไปคือจังหมองหันบ่บกแล้วมันออกน้ำออกบ่อ
มันบ่น่าบกเดะ อืม
นี่แนวหินดินอันนี้มันก็บ่บอกเลยนี่ว่าอันพุนซีเมนต์นี่
มันอัน แล้วแต่เราสิเอาปลามาปล่อยบ่หรือจั่งใดหรือว่า
เออแล้วแต่แบบว่า
เขาบ่ได้กำหนดว่าต้องปล่อยปลาหยังแม่น
น้ำวนครับสิเป็นน้ำวนบ่ได้ใส่ถ้วย
ปลาหยังบัด
อืม
ใส่ถ้วยน้ำวนโดยใส่กับไทยเทน้ำ
คือว่าน้ำเต็มอยู่นี่ ให้มันไหลก่อนจะให้มันระบายออก
แม่น
อืม
ใส่ท่อขึ้นแล้วก็เฮ็ดโคดอขึ้น
หล่นหล่น
ยังเอาบัดนี้ติ
มันหล่นเข้ามาบาดยังเอาบาด
คันอยู่นำกันมือมีทั่วมื้อบ่ค่อยใส่ให้แล้วอันนี้บรรยากาศบ่อยู่เบิดมือได้เห็นแล้วคนละเงินหลายข่อยอยู่ผู้เดียว <laughs> เพิ่นบ่ไหวแล้ววันนี้ก็ข่อยวันอยู่นี่ข่อยก็จักสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้มันมีทั่วอย่างไหนก็บ่ได้จับใส่ได้รถเขาอยู่เดี๋ยวไว้ก็สิบ่ขึ้นปานใดเพราะคันเฮาโฮมเฟืองแล้วนี่หญ้ามันสิ
เอาผักบุ้งมาปลูกน้ำแม่ยายกัน ยายกัน ลวกผักบุ้งผักบุ้งอยู่น้ำมัน
อืม เอาอันใส่บันกระท่อมน้อยเขาให้ตั้งใส่บัดนี้
อันอันตัวอันของอันรีสอร์ทบ่หรือตัวของอันที่ที่ที่ของ
อยู่อยู่ในแบบนะค่ะ
อยู่ในแบบนี้ว่าจะเอาใส่หม่องนี้ครับนี่
มองกลางนี่บ่ค่ะ
ครับพอดีรถก็สิมาหนีรถนะมาหนีมาจอดก็ได้นั่งกันหนีรถในแบบปกติก็ต้องมีอันคอกไก่คอกกาคอกนั่นคอกนี่คอกพุ่นละแต่ว่าเขาก็ก็บ่เป็น
อืม อืม อันนี้หนึ่งไร่แม่นบ่จ้านี่ที่เพิ่นเฮ็ดนี่
หนึ่งไร่ครับ
เนื้อที่หนึ่งไร่
นี่ก็พอดีนี่ครับหม่อง
ทำอะไรได้บ้าง
แดงๆนั่น เอาธงแดงนี่ล่ะที่ปักไว้
โอ้ ทุ่งแดงเพิ่นปักไว้
เป็นการพ่อเพียงครับตัวนี้มันเป็นพ่อเพียง
เศรษฐกิจ
ต้องเอาโดรนมาขึ้นแล้วก็ถ่ายให้เป็น
ผสมผสาน
เออไหนล่ะโดรนโดรนไหนล่ะพ่อโดรน
นานโดนโดนนาน
เมื่อนั้นเป็นปากรถจกแล้วไทยเอารถจกเป็นเรื่องเห็นหมุนไทยเอาบัดนี้มือตอนมือที่แล้วอะ
ถ่ายรูปอะ อืม
นี่นะคะก็เป็นตอนนี้เพิ่นเพิ่นลงกล้วยแล้วนะคะ
โอ้โฮ
ปลูกต้นกล้วยอ้อมแล้วตอนนี้ อืม
ไว้ตะไคร้ปลูกได้รถเด้อครับเด้อมีลูกน้องมาถ่ายคลิปถ่ายหยังกันซุมวันเดี๋ยวก็ถามคุณพ่อมันไปอันนี้ก็ปลูกครับซอยเพิ่นน้ำรวดก็ได้
จ้า จ้า
เพราะผมก็สิเข้ามาเบิ่งน้ำ
มีรูปบ่สนะพ่อจะคือบ่ส่งให้ข้อยใน LINE แหน่
นี่ปลูกน้ำไว้บักฮู้บางอย่างนี่ปลูกทั้งขางทั้งอันนี้มันนะครับ
ปรุงอหยังต่างๆปลูกไว้แล้วเนี่ยกินได้
แต่ว่าอันดับแรกว่าตะไคร้ดีที่สุดครับนี่สุดแบบกันดินเนี่ยมันทียิบกับวันงามมันสิดินสิบ่พังลง้
อืม โอ
ปั้นมันจะไข่หรอ
มันยังไข่เอาแบบบักที่รถนะครับเดี๋ยวละอันละอันนี้ไปเลยนี่อันสิแตกมานี่บ่ดินนี่สิบ่สามารถลงได้
อืม จ้า
ปกติเขาจะเอาหญ้าแฝกกันน่ะหญ้าแฝกมันมันมันบ่มีประโยชน์หรอกผมว่า
อืม
แต่ว่าคันตะไคร้นี่เขากินได้ขายได้
จ้า
แต่ว่าหญ้าแฝกมันเป็นหญ้าซื่อๆ
จ้า
มีประโยชน์หรอกครับ
เดี๋ยวถ้ารอชมตอนเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องว่าจะสวยงามแล้วก็อ่า
นุ่งปอกกลางนี่ปลูกได้เบิดนี่เสียบน้ำระวังกลางนี่
เป็นตาเบิ่งส่ำใดนั่นนะพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตาม อืม แต่ว่าเท่าที่เบิ่งตอนนี้ก็อือก็ก็เลิศอยู่ก็โอเคเพิ่งลงมาได้นี่
รถเร็ว
สวนดอกไม้
เพิ่งลงมาเพราะว่า
ตอนท้ายผู้สาว
เอาตะลูกอยู่ข้างบนอุ้ยเลิกนี่ดีสานี่เลิกแห้งลึกจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะจ๊ะ
รถมินิคู่ใจ ทั่วโลก
พี่น้องโอ้
โชคแห่งอิ่ม
เป็นแนวนั้นพอ
รถจักรยานนะหนู
โอ้โอ้กอดกอดอุ้ยกอดแอวผู้ชาย
กอดแม่ทำอาย กอดผู้ชายเนี่ยจริงๆเพื่อจะแต่งเพลงปิดเนาะบ่เคยแพงคิง
โอ้ ไปเลยลูกพี่
สิซื้อจังเนี่ยคันละหมื่นเอ็ดเด้อซื้อปลาปูไหม
อุ้ยอุ้ยกอดแอวผู้บ่าวค่ะพี่น้อง
ผมพูดประจ้า
พี่น้องค่ะโอ้คุณอีหลีค่ะกำลังกอดเออเออ
ในห้องหลังข้างหน้าเขาไปเลย
อ๋อของใจปะนี่
ห้องหลัง
เข้าข้างหลังเหรอ โอ้ยของแห้งหลายอือเกียนหัวน้ำต้นไม้
พาพาชมวิวก็ไม่ยอมขึ้นมาสวย
เออผ้าฉันตกสาซะ
ไม่ตกไม่ตก
เออเออเออ
อันนี้คือศาสนาจร
เฮ็ดไปทุกทีพอเดียนเด้อ
ชมวิวทัศนศึกษา
โทรศัพท์ฉันก็เป็นแดงๆเออ
อืม
โอ้ย
อะไร
นมต่ำหลังเธอบ่
ก็ดีแล้วล่ะเป็นยังบาดเสียว
พี่น้องป้องไปสู้กูสุคนขามุเจ้าค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หลังบ้าน ต้นหนอห้าตะวันกับดกดกพี่น้องอื้อหือ
เอากุญแจไว้นะไปห้าสิบบาท
สดชื่น
ห้าสิบบาท.